เคล็ดลับอะไร 48 แล้วหน้าเนียนไม่มีรูขุมขนแบบเนี้ย
อันนี้ก็ใช้แล้วสบายหน้าค่ะ อันนี้ก็ใช้แล้วสบายหน้าค่ะ
อุ้ย
นี่คือ
650
อันนี้ก็
คุณจกเขาเป็นคนบ้าอาบแดดแล้วมันก็ผิวมันก็แทนสวยจริงๆด้วยผิวมันเนียนนะมันเท่ากัน
เออมันเท่ากันพี่
เดี๋ยวเรามาดูว่าใช้อะไรบ้าง40 กว่าปีไม่เคยให้หน้าสัมผัสสบู่นะคะเลิศเพื่อนฉัน ผู้หญิงของชัย EP ล่าสุดนี้นะครับจะพามาพบกับเพื่อนสนิท2คนนะครับคนแรกเนี่ยก็คือแอมนะครับซึ่งตอนนี้อายุ 48 ปีแล้วแต่ผิวดีสุดๆนะครับรูขุมขนแทบไม่มีเลยนะครับผิวละเอียดมากๆฉะนั้นชัยก็เลยอยากให้แอมเนี่ยมาเผยเคล็ดลับผิวดีหน้าเด็กของแอมให้ทุกคนฟังนะครับส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็คือจกนะครับซึ่งจกเนี่ยจะขึ้นชื่อเลยว่าเป็นคนที่มีผิวแทนที่เนียนสวยมากๆนะครับซึ่งจกเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนผิวขาวซีดแต่ด้วยความที่อยากมีผิวสีแทนเนี่ยเขาก็จะเฟ้นหาผลิตภัณฑ์ที่มาทำให้เขาเนี่ยมีผิวสีแทนสวยฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเคล็ดลับของจกเวลาไปทะเลกันนะครับว่าทำยังไงถึงจะได้ผิวสีแทนสวยแบบนี้ตามมาฮะเวลาใช้แทนอะชัยจะดูแบบดูจริงมากเลยอะเหมือนฟ้าผ่าแล้วเป็นไหมเวลาเราส่องกระจกอยู่ที่เกาะอะมันจะไม่ตกใจเท่าตรงปั๊มที่เราแวะระหว่างทางเวลาเรากำลังจะกลับกรุงเทพอะไอ้ตรงปั๊มนั่นแหละแล้วพอเราส่องกระจกปุ๊บมันก็โหมันจริงไปอ่ะ <laughs> ทีนี้ก็เลยจะมาถามจกเพราะว่าจกเนี่ยเป็นคนชอบอาบแดดมาก Tanning Secret ของคุณจกทำยังไง ใช้อะไรมั่งแล้วมันก็ผิวมันก็แทนสวยจริงๆด้วยผิวมันเนียนนะมันเท่ากัน
ยอมรับ
เออมันเท่ากันพี่
เฮ้ยแกแค่อาบแดดของมันก็เยอะมาก
ผมจะเริ่มแบบนี้ก่อนแล้วก็น้ำมันมะพร้าว
หมายถึงว่า
เวลาที่ลง
ลงมาจาก
วันแรกวันแรก
บังกะโล วันแรกอ๋อมีวันแรกวันสองด้วย อ๋อโอเค
yes yes
วันแรกวันแรก
วันแรกเพราะว่ามันยังไม่ได้โดนแดดอันนี้มันไม่มี SPF
อ๋อคือจะเอาดำก่อนเลย
yes
และอันนี้มันเป็นอะไรมันช่วยเพื่ออะไร
ให้ผิวแทนเร็ว
มันเป็นแบบ เร็วๆรีบ
อ๋อเร่งสีเร่งโตโอเคก็คือ
ใช่อ่ะ
Royal Tanning Clear Spray อันนี้ขวดเท่าประมาณเท่าไหร่เป็นพันปะ
ก็เริ่มด้วยตัวนี้ ก็ประมาณ10เหรียญ11 เหรียญ
คือเมืองไทยไม่มีแน่ๆ
อืม
ฉะนั้นต้องฝากคนซื้อที่อเมริกาเท่านั้น
ๆใช่
เออถูก
โอเคเพราะแบรนด์นี้มันของอเมริกาถูกไหม
ใช่พี่
อันนี้คือจบจะฉีดทั้งตัวเลย
ใช่
หน้าด้วย
หน้าไม่ฉีดหน้าอย่าไปใช้พวกนี้เหยิน
เฮ้ยไม่
อ๋อโอเค
อืม
ก็คืออันนี้ฉีดทั้งตัว
ใช่แต่หน้าเนี่ยเราก็มีน้ำมันมะพร้าวด้วยนิดหน่อย
แล้วทำไมต้องเอาน้ำมันมะพร้าวอันนี้
เพื่อความมันเงาและวาว
ในการอาบแดด
ในการอาบแดด
อ๋อคือฉีดอันนี้ก่อนแล้วอันนี้ทาตัวแล้วก็อันนี้มาเผื่อหน้า
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็ค่อยทากันแดดคือเป็นกันแดดที่แพงมากนะไม่ต่ำกว่า
ครีมกันแดด
6,000 นะอันเนี้ยทาแล้วนะกลับมาแล้วผิวจะดูแพงจะดูเหมือนไม่เหมือนประกอบผิวมันยังดูแบบมันยังดูชุ่มชื่นอยู่อะไรเงี้ย
ไม่กรอบ
ใช่
แล้วมันแทนแบบแทนสวยอะมี anti aging ด้วยอันนี้เป็นอันที่หน้าไม่ลอกถูกไหม
ไม่ลอก
เพราะบางอันจะหน้าลอกแล้วก็อันนี้
เจ้เขาแนะนำ
เรียกเจ๊ว่าเจ๊สิ
เรียกเฮียเหรอ
เฮียเขาแนะนำ
เรียกเลยเรียกเจ๊อันนี้เร็วๆแล้วกันนะจริงๆแล้วเป็นกันแดดไปเลยแต่เป็น primer ก็ได้ด้วยเนี่ยคนผิวสีเข้มอย่างนี้ก็ไม่ลอยคุณให้ดูสักพักเขาก็จะทำให้ดูสว่างขึ้นเห็นไหมใครที่ผิวสีเข้มเนี่ยก็สามารถทาได้ไม่ต้องกลัวขาวไม่ต้องกลัวลอยไม่ต้องกลัวเทาต่อ
วันที่สองอ่ะมันเริ่มร้อนละมันเริ่มแบบแทน วันที่2วันที่3เราก็จะต้องเริ่มเพิ่ม SPF ให้ตัวเอง
อ๋อ คือหลักของนางคือวันแรกแบบตัวนี่ไม่ต้องมี SPF เลยแต่หน้ามีเร่งตัวไปก่อน พอวันที่ 2 ก็ยังอาบแดดเท่าเดิมนะ แต่เราเพิ่มการปกป้องเข้าไป
แต่ต้องมีน้ำมะพร้าวด้วยนะไอ้น้ำมันมะพร้าวด้วยนะอันนี้คือใช้หน้า
มัน work มากเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ากลิ่นมันไม่เป็นน้ำมันมะพร้าวและมันไม่วาววับ
เอ้ยมันมีความเหมือนเซรั่มเหมือนกันนะ
ก็มันเป็นเซรั่มเขาเป็นน้ำมันมะพร้าวเซรั่ม
อ๋อ
it's very good หน้าก็ทาทับไปได้เลย
อ๋อ อ๋อ เออด
ซึมเร็วด้วย
ี
ใช่
ใช่ค่ะ
คือสามารถทาได้ทุกวันอยู่
ใช่ฉัน
ทาได้ทุกวัน
กรุงเทพไม่ต้องไปทะเลก็ทาได้
ไม่ฉันว่า
สรุปว่าอันนี้ work คุณเนื้อดีมากวิตายละ
มันดีมาก
วันที่ 2 มีอะไรบ้างนะ
เนี่ย2 3เราก็จะใช้อันเนี้ยที่ตัวแต่อันนี้ของ
ของซูเปอร์กรุ๊ป
Supergoop
Supergoop
ชอบมาก
จบว่าอันเนี้ยมันจะทำให้ตัวเราไม่แห้ง
อันนี้เป็นกันแดดแบบสเปรย์ oil ใช่ไหม
ใช่แล้วมันจะเป็น glow oil
Glow Oil อันนี้ของ Supergoop นี่ดีมากเลยนะ SPF 50 คุณ Day 2 นางก็จะเริ่มมี SPF ขึ้นอ่ะ
2 3 4มี SPF ไว้เลยแล้วพอหลังจากเราอาบน้ำนู่นนี่เสร็จอันเนี้ยแนะนำนะถ้าถามใจจบ
แต่ต้องซื้อที่อเมริกาอีกเหมือนกันนะ
ตอนเย็นเหรอ ตอนกลางคืนเงี้ยเหรอ
ใช่มันเก็บความแทนให้เราอะจกใช้มา6
นี่คืออะไร
ขวดแล้วเอ้ยไม่เกินเนาะ
เกิน
After Browning Lotion Tan Enhancer and Healer ทำให้ผิวเราแทนนานขึ้น
คือ จกรู้สึกว่า แทนของเราใช่ค่ะ
ใช่แอมสั่ง eBay เพราะหาไม่ค่อยได้ มันก็จะมีแบบแพ็ค3ขวด แพ็คอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ส่งมาเมืองไทย
มันเป็นโลชั่นใช่ไหม
มันเป็นโลชั่น
ใช่
ก็คือ After Tan ให้ความชุ่มชื่นช่วยลดอาการที่จะเกิดผิวลอกด้วยใช่ไหม
after tan ทำให้ความแทน
ใช่แน่นอนจกว่าอันเนี้
แน่นอน แน่นอน
เลย
ยความกรอบจะหายไปความแบบ
อุ้ยกลิ่นหอมด้วย
ใช่
หลังอาบแดดอาบน้ำเสร็จอะยังไงก็ต้องลงอันนี้ก่อน
แต่ไม่ใช่มาทาตอนเช้า
ก่อนอาบแดดไม่ทา
ก่อนอาบแดดไม่ทานะหมดละ
อ๋อโอเค
เหล่านี้ของจกของเขาหมด
ของจกอะ
อันนี้คือน้ำมัน ฉันแค่จะบอกว่าฉันเป็นคนชอบน้ำมัน เพราะเป็นคนผิวแห้ง อะไรก็ตามที่เป็นน้ำมันอาจจะชอบหมด
อ๋อ ต่อมานะฮะ Beauty Secret ของเพื่อนที่คุณจะต้องมีเพื่อนแบบเนี้ยหนึ่งคนในชีวิตที่มันจะทำให้คุณหงุดหงิด เพราะว่ามันไม่ทาอะไรเลยนะ อันนี้ขอด่ามันหน่อย
ใช่ ทาไปเลย
<laughs> แกมันไม่ทาเลยเลยแต่หน้ามันน่ะทำไมมันหน้ามันดีจังเลย
ไม่พอแอมใช้น้ำมันมะพร้าว
อายุเท่าไหร่ปีนี้
48
48
48 49 อันนี้เท่าไหร่
49
50เอ้ย
เฮ้ย
เท่าไหร่
42
42 ผิวมันดีมาก เดี๋ยวมาดูเคล็ดลับมันนะฮะว่าเคล็ดลับอะไร 48 แล้วหน้าเนียนไม่มีรูขุมขนแบบนี้อันนี้ลาโรช
เพราะว่าเป็นคน
และเลือกใช้ต่างกันยังไง
คือจริงๆแล้วอ่ะณตอนเนี้ย
ฉันเชื่อว่ามันไม่มีหลักการ
ไม่มีหรอก ไม่ณตอนถามแบบเนี้ย
<laughs> ฉันรู้จักมันดี อ่ะ
ฉันก็ใช้อันชัยนั่นไง แต่ว่าด้วยความที่ฉันรู้สึกว่าก็แกบอกฉันว่าผิวแทนก็ใช้ได้แต่ฉันก็กลัวไง ฉันก็เลยจะทาบางอย่าง
ไม่ต้องกลัวทาไปเลย
นำไปร่องไปก่อนแล้วอันนี้แกบอกว่าเหมือนแต่งหน้าก็จะได้ทาทับนิดนึง
ทาไปเลย คือจริงๆอันเนี้ยใช้ได้เป็นทั้งแบบคือจะใช้เป็นกันแดดไปเลยก็ได้คือบางคนก็อาจจะอยากใช้กันแดดที่ตัวเองมีอยู่ก็สามารถใช้นี้เป็นแค่ primer ก็ได้ก็คือลดปริมาณลงแต่ถ้าจะใช้เป็นกันแดดก็ใช้แบบฉ่ำๆไปเลยได้อะไรอย่างนี้
จริงจังไปเลย อันนี้ใช้เพื่อเวลาที่รู้สึกว่าสวยใช่
อันนี้สวยชอบ Glow Screen ฉันเป็นคนบอกให้แกไปซื้อใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ฉันซื้อตามแกหมดทุกอย่างอะเพราะฉันคิดอะไรเองไม่ได้
ให้พี่ชัยดู จกก็คิดอะไรเองไม่ได้เหมือนกัน
นี่ อันนี้คือมันจะเป็นเหมือน tinted moisturizer ที่มันจะวาวทำให้ผิวเราดูเป็น glass skin เนี่ย
อันนี้ก็ใช้แล้วสบายหน้าค่ะ อันนี้ก็ใช้แล้วสบายหน้าค่ะ
อุ้ย
นี่คือ
<laughs> 150
อันนี้ก็ จริงๆต้องบอกว่าแต่ก่อนอะด้วยความที่เป็นคนง่ายมากแอมทาหน้าด้วยอันนี้หน้าตัวทุกสิ่งอย่างด้วยสิ่งเดียวจกก็บอกว่าแอมบางทีมันก็หน้าเยิ้มเกินไปนะ
หอม
จกทนไม่ไหวอะพี่
หมายถึงจกทนอะไม่ไหวนะคือแอมจะหน้ามันขนาดนี้ไม่ได้นะ
คือแบบนิดนึงอะออกไป คือผมก็อยู่อย่างเงี้ย แล้วมันก็แบบคือจกแค่รู้สึกว่ามันดูเยิ้มไปนิดนึงอะ
มันดูเยิ้มคือ
รักนะแต่เยิ้มไปหน่อย
ก็ไปเจออันนี้ก็มันก็เบาดีชอบ
Drunk Elephant Virgin Marula Oil
แกลองทาดิฉันว่ามันก็เบาๆดีใช่ป่ะ
เบา อันนี้ก็ดีของ Drunk Elephant เขาก็ดัง
อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ใช้ตามที่แกบอกนั่นแหละคือรู้สึกว่าดีจริงๆนะแล้วเขาบอกว่าเหมือนใช้ครั้งแรกแล้วรู้สึกแสบเหมือนจืดๆให้เว้นไม่เคยแสบเลยอะ แอมไม่เคยรู้สึกอะไรกับมันเลยอะแอมรู้แค่ว่ามันเหนียวมากตอนหลังวิธีใช้ของแอมแอมก็ไม่รู้หรอกมันถูกหรือผิดแอมทนความเหนียวมันไม่ได้แอมก็เลยจะบีบมันแค่นิดเดียวแล้วผสมกับน้ำมันมะพร้าว
อ๋อ
เราก็แบบเหมือนถูรวมเป็นหนึ่งสิ่งแล้วทา
อันนี้คือจริงๆแล้วก็คือเรตินอลเข้มข้นเรตินอลมันเป็นอะไรที่ใช้เชื่ออยู่เสมอว่ามัน work ที่สุดแล้วในการ anti aging อันเนี้ยใช้แล้วรู้สึกไหมรูขุมขนมัน
รู้สึก
ฟูแบบ
ว่าดี
แกก็ใช้หรอ
เออใช้กลางคืน
แต่ว่าไม่ใช่ทุกวันนะ
เออใช้แค่แบบอาทิตย์ละ2 ครั้งเองจบอะ
ใช้อาทิตย์หนึ่งประมาณแบบ2 ครั้งหรือว่าใช้แล้วก็เว้นนึกได้ก็ใช้อะไรเงี้ย
หงุดหงิดไหมหงุดหงิดไหมในขณะที่เราทาสุดฤทธิ์หาหมอสุดฤทธิ์มันทำน้อยมากเลยอ่ะแล้วสมัยก่อนล้างหน้าก็ไม่ล้างนะแกแล้วแกล้างหน้าด้วยล่ะ
ต้องบอกว่าอย่าถามเยอะเลยแกให้ฉันมาฉันก็ใช้อันนี้แหละ
จงหนักกว่าอีกไม่ล้างด้วยโฟมอะไรเลยไม่รู้เลยมาตลอดคิดว่าล้างด้วยน้ำเปล่าก็ได้แต่พอล้างปุ๊บแล้วหน้าโอ้ยเนียนเลยอ่ะแบบชอบเลยอ่ะ
อายุมาก แก
แบบหู
ในเวลา40 กว่าปีไม่เคยล้างไม่เคยให้หน้าสัมผัสสบู่นะคะเลิศเพื่อนฉัน
เฮ้ยพี่ไม่รู้สึกเหรอบางทีเวลาที่มันสะอาด
ก็เขาสะอาดทุกวัน
พี่ไม่ทำให้เศรษฐกิจหมุนไปเลย
เสร็จแล้วฮะผู้หญิงของชัย EP นี้รอติดตามผู้หญิงของชัยจะมีมาเรื่อยๆแล้วแต่ละคนแซ่บแน่นอนเชื่อชัย